ทวนท่าไม้ล็อกไว้ รูดมา หนึ่ง
สิบสั้น
สอง สาม
อ๋อไปแล้ว
สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เก็บแล้วเก็บด้านข้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เก็บผลไม้เลยค่ะ
ถึงแม้ว่าเรานวดกับไม้แล้วเราก็ต้องมาเก็บกับมืออีกทีนะคะ
ใช่
เก็บท่าเดียวกันเลยครับ
อ่า
ปึ๊บ จับขาขึ้นมาปูหนีบ เสร็จแล้วมาเก็บด้านนอก
อืม
ปึ๊บ เสร็จแล้วมาหลังเท้า ดูนะ เก็บในเก็บนอก เสร็จแล้วหลังเท้ามาเงกวน เดินไป เดินมาเงกไปให้ทั่ว ให้ทั่วหลังเท้าเดินมาเงกนะ
อ๋อตัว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 
นี่
ไม่ใช่อย่างนี้นะ เดินไป เมื่อวานพี่ใหญ่ทำอย่างนี้ไง
นี่
เดินไป เพราะเดินอย่างนี้มันจะสบายกว่า
นี่คน
วนหลังเท้า
ห้ารอบสิบรอบเหมือนกัน
วนไปให้ทั่ว มาเงกวน
วน เก็บนอกเก็บใน
มาเงกคาด
นี่ข้าง
เงกวนเงกคาด
นี่ข้าง
มาเงกพูด ดูนะ
นี่พูดค่ะ
ปักมาเงกอย่างนี้นะ เนี่ยเหมือนตีนเหมือนตีนแมวเนี่ย
ค่ะนี่พูด
ตีนเสือ ตีนหมา ตีนวัว ตีนควายเนี่ย ไม่ใช่อย่างนี้นะ อย่างนี้ เห็นไหม ปุ๊บ ปอบไป รูดมาตามร่องนิ้ว
นี่ ไม่เก่งพูด
สอง
อ่าเงกบอก
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า
ถูก
สิบ เสร็จแล้วหนีบ สี่นิ้วหนีบ
ค่ะ
น้ำหนักอยู่ที่
สอง
สี่นิ้วข้างบนนี้นะ
ที่
ข้างล่างไม่ใช่นะ รีดไปทุกร่องนิ้วเลย ลงเบา รีดขึ้นหนัก
อืม
ไปตามร่องนะคะ ร่องเห็นไหม มันจะมีกล้ามเนื้ออยู่
ค่ะ
มือสั่น
อืม
กินเยอะ
สะกิด ตรงขอบเนี่ย อันนี้เนี่ยเล็บเนี่ยมีปัญหา
อืม
เนี่ยเสร็จตรงขอบนี้เราก็สะกิดไป
ขอบเล็บไปเหรอคะขอบตรงเนื้อ
ใช่ค่ะตรง ตรงเนื้อกับเล็บ
อ๋อ
ค่อม เอาแนวข้อเนี่ยสะกิด
ค่ะ
เสร็จแล้วเปิดตูลมปึ๊บ ร่องนิ้วโป้งกับร่องนิ้วก้อยลากมา ให้มันสุดตรงนี้ค่ะ
อ๋อ
สุดตรงแหลมๆตรงนี้ กด
ค้างไว้
นับสิบ เสร็จแล้วปูหนีบ ขอบบาทาถึก หนีบขอบด้านข้างนะ น้ำหนักเนี่ยนะคะ น้ำหนักมันจะอยู่แค่ช่วงเนี้ย ให้มันอยู่ตรงขอบ น้ำหนักให้มันตรงขอบ แต่มือเรามันไปอย่างนี้ใช่ไหม แต่เราหนีบขอบด้านข้าง หนึ่ง
นิ้วชี้ประคอง
ยังจำไม่ได้แล้ว
สิบ น้ำตก ลงหนัก ลงหนัก ปึ๊บ ถึงหน้าตาตุ่มพร แค่อ้อมมาเฉยๆค่ะ
อันนี้น่าจะสบายนะ
ไม่รู้เหมือนกันว่ะ
สบาย
พ่ไม่รู้จริงๆ
<laughs> ยังไงีบ้างพี่ สัมผัส
ดีครับดี
เนี่ยเห็นไหม มือแค่ดึงมา แล้วก็อ้อมอย่างนี้ ไม่ต้องถึงขนาดที่แบบ ไม่เอานะ เอาแค่นี้พอ สวยงาม มันแค่อ้อม
อ๋อท่าต้องได้ด้วยใช่ไหมคะ
เออ รีดลงมาฟืบ เห็นไหม
ต้องตะตุ่ม โอ้ไม่ใช่ตะตุ่ม ต้อง
แทงข้างหน้าถอยหลังกลับอ้อมมา แค่นั้นเอง ฟืบ ติงนาง ล็อกใต้ตุ่ม มันเหงกใต้ตุ่มแล้วก็ไม้ค้าปั่น
วาง อ๋อ
ล็อกปั่นล็อกปั่นล็อกปั่นปุ๊บ เสร็จแล้วทำไมคะวนตะตุ่มเปิดเข้ามามือนอกวนใน นอกวนในลงน้ำหนักปึ๊บผ่อน ลงน้ำหนักผ่อน
อืม
ตอนนี้รู้สึกดีมาก
อืม
เริ่มต้นก็ปึ๊บปึ๊บ
ไม่ใช่วนอย่างนี้นะไม่เอานะลงน้ำหนัก ปึ๊บผ่อน ปึ๊บนอกใน
ล่างขึ้นบนล่างขึ้นบน ต้องหนึ่งเปอร์เซ็นต์
เซเว่นข้อเท้าเนี่ยคือข้อเท้าข้อพับเท้าด้านหน้าเห็นไหมมันจะมีแอ่งของมันอยู่เนี่ยมันจะมีร่องของมันอยู่
ค่ะ
เซเว่นถูไป หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปดเก้าสิบสลับหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปด เก้าสิบฟันปลาลงหนักหนึ่งผ่อน สองผ่อน สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าแล้วก็สิบหัวอุ้ม จบใช้มือ แล้ว